นี่ครับเราผมไปบ้านยายวันแรกก็คือผมจะมา มา
เที่ยวที่คาเฟ่น้องหมาใช่ไหม ชื่ออะไรลูก
คาเฟ่
โซนาต้าคาเฟ่
ตัวต้าคาเฟ่
น้องหมาพันธุ์อะไรครับลูก
ไซบีเรีย
ไซบีเรียนฮัสกี้เราไปดูกันเลยว่าข้างในเป็นยังไง
ไปดูกัน ไปดูกันเลย
บายเข้าไปเลย เข้าไป อ่าเข้าไปก็จะมีคาเฟ่ใช่ไหมลูก อ่าเป็นคาเฟ่มีอาหารคนเต็มเลยวันนี้เป็นวันหยุดเนาะ โอ้มีอะไรด้วยเนี่ยมีเสื้อผ้าขายด้วยพี่ตอง นี่ เสื้อหมาขายด้วยอ่า นี่เป็นร้านกาแฟนะครับ อ๋อ สวยมากเลย เอาไปครับนี่หลังจากที่ผ่านร้านโซนอาหารมาแล้วเราก็
ไปหาหมา
เข้าไปโซนหมาแล้วครับอ่าเป็นหมาพันธุ์ไซบีเรียน ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
เห็นไหม
น้อยให้น้อยเกาน้อยเกาด้วย
นอนให้เกาเลยเห็นไหม
อ่า
โอ้น่ารักมาก
ขนตาด้วย อ่าใช่กัดได้เลยอ่ะ มีน้องหมาเยอะมากเลยแล้วเนี่ยดู
<laughs> มาแล้ว
อ่าอ่า
เห็นไหมใจดีด้วย อ่า
นอนให้จับเลยเนี่ย แต่ละตัวจ้ำม่ำทุกตัวเห็น
โอเค
ตอนตรงนี้ก็น่ารักนี่มาแล้วแล้ว
อ่านี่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 เดินมา
อ่า
ใช่
หางก็มี
ไปจับไปจับไปจับ
อ่าเขาเดินมาให้จับเลยเห็นไหม จับได้จับได้
อ่า
ตอนนี้ไม่ค่อยตัวนุ่มอะไร
ตัวใหญ่
ดีนี่ก็ปอกคอไปดูดินี่
โอ้มีปลอกคอจริงด้วย
ตัวนี้เป็นหัวหน้าพี่ดองนี่ตัวนี้เป็นหัวหน้าไปจับดิ
ค่ะ
หัวหน้าจับหัวหน้านี่หัวหน้าป่ะ
จับได้เลย
ฮัลโหล
โอ
อ๋อ
้
อันนี้เดินไปนี่ก็จะไปหน้าพัดลมเลย
เฮ้ย เฮ้ย นอนนอนนั่งพัดลม
อ๋อที่อยู่เขาอ๋ออันน่ะเออจริงด้วยนั่งหน้าพัดลม
หล่อมากเลยอ่ะ
โอ้กี่ขวบแล้วคะอันเนี้ย
อันนี้สามขวบ
อ๋อ เออหล่อมากเลย อ่า
ไปทางโน้น
อ่าไปไป
นั่งนั่งนั่งตรงบนได้เลย
เออนั่งหน้าด้วยโอ้โห
กอดคอนะกอดคอกอดคอ
เราเรานั่งตรงนั้นก็ได้ลูกนั่งตรงเหล็ก
อ่าอย่าเหยียบหางน้องนะ โอ้หล่อมากเลยอ่ะ โอ้หล่อหล่อหล่อ
ลอนนี่ลอนนี่
อันนี้
ตัวชื่อลอนนี่
อ่า
นี่อันนี้
อ่า
เพราะเขาขี้ร้อนมากเลยเขาไปอยู่หน้าพัดลม
ไรเดอร์ลงมานี่
ทำไมนะ
เขาขี้ร้อน
ทำไมนะเขาขี้ร้อนเหรอ
เขาไปนั่งหน้าพัดลม
เรานั่งตรงข้างๆท้องได้ค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อน่ารักว่ะ
อ่านั่งลงได้เลยนะคะ
นั่ง นั่งอ่ะหน้าจังแม่อ๋อเย็นไหมเย็นไหม
อ่ะหนูนั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งใกล้ๆครับ
เออคอฟฟี่อ่ะ
อ่า ก่อนได้เลยค่ะลูกๆเกาๆให้ได้เลยนะคะ
อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อาทิดาลองปูดง
อูด้ง
อันนี้ปูดงค่ะขยับเข้าหาได้เลยเกาๆนิดนึง
อูด้ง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 
ดง ปูดง จับจับเกาๆได้เลยค่ะส่วนตัวนู้นจะเป็นคุณยายค่ะอายุมาก
อันเนี้ยเหรอคะอ๋อ
ค่ะสิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าปี
ค่ะ
โอ้เหรอคะ ยังสวยอยู่เลยอ่ะ เบาๆนะลูก
ถ้ามีอายุมากกว่ามัน่
ใช อายุมากกว่าพี่ตองอีกอ่ะสิบเก้าปี
นุ่มอ่ะ
ใช
ขน่นุ่มมากเลยพี่ตังดูดิ
อ่า
เอาหน้าไปแนบได้เลยหน้าไปแนบได้เลย
<laughs>
เรียกไปถ่ายรูปไปหมดเลยโอ้
อะไรนะคะ ไม่หลัง อะไรนะคะนั่งหลัง
อ่า
ถ้าคุณมาเข้ากล้องเข้ากับน้องหมาเลย
โอเค
จับต่อ
น้องไม่เห็นกลัวเลยน้องบอกว่าอยากจับต่อ
แม่
จะถ่ายกุ้งตัวเล็กก็ได้นะคะจะเป็นมุมได้
แม่ แม่ นิ้วเปียกหมดเลย
คิ้วเปียกมาเลย <laughs> โดนอะไรโดนอะไร
โดน โดนหมา
โดนหมาเลีย
มันก็โดนมืออ่ะ
โดนมือเหรอ
ยอด โอ้โห ไปโอเคพอแล้วนะ
อ้าวเราจับ
ไป อาจับอาจับอีกนิดนึงนะเดี๋ยวหมาน้องหมาจะเข้าไปพักแล้วรู้ไหม
อ่า จับได้เลยค่ะ อารันมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อารันอย่าดม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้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 น้องยิ่งกลัวอยู่ร้อน อารันมา ข้าวด้วยกันไหมคะ
ไม่เป็นไร ได้ยัง
เอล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  อ่ายืนขึ้นมา อ่า
ต้องยืนเลยเออ
หนึ่งสองสามอะไรเนี่ยพี่ตอง
นี่ฟุตโทส
ฮะ
ฟุตโทส
อ้าวโอ้โหเป็นยังไง
ไปอย่างเดียวแม่เอาละ
ใส่อย่างอะเป็นยังไงใส่อย่างเดียว
ไปอย่างเดียว ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ไปเลย
ฮะโอ้โห
อยากกินอยากกินอยากกิน
อ้าวกินอยากกินอ้าวอยากกิน ฮะ
พุทโธต้องกินประจำ
โอ้โห
รถมาไกลมากเหนื่อย
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ขับรถมาไกลมาก
เหนื่อย
หาเออเหนื่อย
อ๋อ อ๋อ
เหนื่อยให้ชื่นใจหน่อย
กินแล้วเป็นยังไงเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
มันหวานมันเหมือนมีเม็ดสีดำๆมามันกรึบ
แน่
นะครับจะเอาน้ำผึ้งนะครับราดลงไป
บาย
ฝาฟองเล็ก
เออโว้ อ่าลุย
นี่ นี่ก็จะคือมัดเมโล
อืมโอเคเก่งมาก
เล่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
วันนี้เราเล่นกันมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูแกะต่อไปดูกันเลยถึงแล้วค่ะฟาร์มฮัก มีฟาร์มฮัก ที่เราจะมาให้อาหารแกะกัน
นี่
เดี๋ยวไปดูที่ผมให้อาหารแกะกันเลยไปกันเลยเขาข้างล่างเลย เข้าทางล่างเลย
เดี๋ยวมันยังกินอยู่มันกินยังไม่หมด
โอ้เขาฟันแหลมมากเด็ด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 เลย
เป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงนะ
เด็ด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  เด็ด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 
<laughs>
กินรัวๆเลยอ่ะแบบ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 เลย ด้วย เอาแล้วแย่งกันแล้ว
คุณหมอบคุณหมอบในหมอบในหมอบในวันมันมา ยกขายกขาในวันมา มา
จะบอกหนูไปทั้งสองที่แล้วผมจบภารกิจแล้วสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะคะผมขอกลับบ้านก่อนบ๊ายบาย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  สวัสดีครับ